หมูสามชั้นผัดกะปิผัดยังไงให้หมูนุ่มดูดูพี่น้องดูไอ้ยา นุ่มน่ากินอย่างแรงนี่วันนี้จะเป็นหมูสามชั้นผัดกะปิแล้วใส่สะตอพี่บ่าวมีวิธีการที่ทำให้หมูนุ่มรับรองว่ากินได้อร่อย และนี่ก็เป็นหมูสามชั้นพี่บ่าวจะใช้ทั้งหมดสามร้อยห้าสิบกรัมหั่นหนาหนึ่งเส้น ทางนี้ก็ขึ้นอยู่เวลาเราไปซื้อด้วยว่าเขาหั่นมาแบบไหนนะ นะด้านนี้หนึ่งเส้นนะแล้วพี่บ่าวก็จะหั่นด้านนี้อีกนะ ก็จะเป็นเหมือนเต๋าพอดีแบบนี้ นะ ก็จะได้หมูสามชั้นที่หั่นเป็นเต๋าแล้วก็ยาวๆแบบนี้เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันขั้นตอนนี้คือวิธีการทำให้หมูนุ่มนะก็ใส่น้ำเปล่าลงไปสองร้อยมิลลิลิตร ผงปรุงรสสองช้อนชา ถ้าใครไม่ชอบผงปรุงรสก็ไม่ต้องใส่นะพี่น้องแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนต้มน้ำให้เดือดขึ้นมา พอน้ำเดือดแบบนี้ก็เอาหมูลงไปต้ม ปริมาณหมูไม่เยอะดังนั้นก็ปรับเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน ต้มแบบนี้ไปยี่สิบนาทีระหว่างที่รอหมูนุ่มก็มาตำส่วนผสมพริกจินดาสิบเม็ดกระเทียมจีนกลีบใหญ่ห้ากลีบเมนูที่ใส่กะปินะพี่บ่าวก็จะใส่หอมแดงด้วย ทีนี้ก็ตำส่วนผสม ก็ตำไม่ต้องละเอียดมาก ประมาณนี้ใช้ได้แล้ว ต่อมาก็เป็นกะปิพี่บ่าวแนะนำให้ใช้กะปิที่ใช้ทำน้ำพริกนะพี่นกเพราะว่าความเค็มจะน้อยกว่ากะปิสำหรับแกง พี่บ่าวใส่ไปยี่สิบกรัม ก็ตำคลุกๆพอส่วนผสมเข้ากันแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว พอเราเตรียมส่วนผสมตรงนี้เสร็จหมูที่ต้มไว้ก็เริ่มนุ่มพอดี อ่านุ่มมากนุ่มน้อยตามต้องการแล้วตอนนี้ นี่ก็ปิดไฟได้ แต่ถ้าใครคิดว่าฟันแข็งแรงเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปไม่ต้องต้มก็ได้ ก็ตักหมูขึ้นมาเก็บไว้ ก็ได้แบบนี้ ในส่วนของน้ำซุปนี้ก็จะทำเป็นซอสผัดพี่บ่าวใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อนชา แล้วก็ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อน ใส่แค่นี้เลยพี่น้อง มาถึงขั้นตอนการผัดนะพี่บ่าวก็ใส่น้ำมันหมูลงไปประมาณสามช้อนสามช้อนแบบนี้นะพี่น้องใช้ไฟกลางก็ไปทางอ่อนแล้วทีนี้ก็ส่วนผสมที่ตำไว้เนี่ยใส่ลงไป อย่าใช้ไฟแรง ก็ผัดกะปิให้สุก นี่ก็จะมีความหอมมาก พอกะปิสุกแล้วก็หอมเรียบร้อยแล้วก็หมูที่ต้มไว้ใส่ลงมา แล้วก็ใส่น้ำซุปที่ได้จากการต้มหมูตอนแรกนะพี่บ่าวก็ใส่ส่วนผสมไปเรียบร้อยแล้ว อืมหน้าตา น่ากิน ในส่วนนี้ก็จะผัดแบบนี้ไว้สักประมาณห้านาทีถ้าน้ำลดลงไปก็เติม ทีนี้ถ้าเราไม่ต้มหมูตอนแรก ก็ต้องใช้เวลานี้ในการเคี่ยวหมูให้เริ่มนุ่ม แต่ข้อเสียก็คือว่าส่วนผสมที่เราตำเนี่ยมันก็จะสุกเละแล้วขอบขอบของกระทะก็จะดำตอนนี้ผัดให้ส่วนผสมเข้าเนื้อนะ น้ำน้อยไปนะเราก็เติมได้ อืมหมูก็นุ่ม เรียกว่าน่ากินเลย บางทีเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรากินหมูสามชั้นไม่อร่อยเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเราฟันดีไงพี่น้องแต่พอมีปัญหาเรื่องฟันเข้ามา รู้สึกว่าไม่อร่อยพี่บ่าวก็เลยใช้วิธีนี้นะ ก็ลดไฟลงมาแล้วก็ชิม หอมแล้วส่วนผสมอร่อยลงตัว ถ้าทำแค่หมูผัดกะปิปกติก็ใบมะกรูดใส่ผัดนิดหน่อยก็ใช้ได้เลยนะแต่วันนี้พี่บ่าวก็จะใส่สะตอลงไปด้วยดังนั้นก็เอาสะตอใส่ลงไป ก็ผัดสะตอให้เม็ดใสขึ้นมา อืมดูพี่เนาะ ความน่ากินเลยย่อ เอาละประมาณนี้ใช้ได้ ก็ใส่ใบมะกรูดลงไป ผัดพอเข้ากันสองสามทีก็พอ อ่าแค่นี้ แล้วก็ปิดไฟได้เลย เราไปดูกันคลุกลงไป อืม จานใหญ่ๆเต็มๆความน่ากิน สามชั้นผัดกะปิก็ทำแบบนี้นะถ้าใครไม่ชอบสะตอนั้นก็ไม่ต้องใส่ช่วงหลังแค่นั้นเอง อืมเสร็จเรียบร้อยเขียวๆแดงๆน่ากินไอ้ยาอย่างนี้มีความนุ่มแน่นอน อืมดูไอ้ยาแค่กดแบบนี้ก็รู้เลยว่าหมูสามชั้นนุ่ม สีสันความน่ากินไอ้ยาพี่น้องเออ จัดไป อืม ข้าวสวยร้อนๆดูความน่ากิน ในส่วนของหนังหมูเนี่ยนุ่มเรียกว่าเคี้ยวสบายฟันเลย แล้วก็สะตอ มีความกรอบ ต้องลองพี่น้องต้องลองช่วงนี้สะตอเริ่มมา เอาละพี่น้องก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับเมนูหมูสามชั้นผัดกะปิแล้วพี่บ่าวใส่สะตอไปช่วงหลังถ้าใครไม่ชอบสะตอไม่ต้องใส่ขั้นตอนเหมือนกันเลยแล้วอย่าลืมพี่น้องลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะต้มหมูก่อนอย่างน้อยยี่สิบนาทีระหว่างนั้นก็ไปเตรียมส่วนผสมอื่นๆเราไม่ได้เสียเวลาอะไรและสำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนแล้วพบกับเมนูอาหารอื่นๆของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง